สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปช่องแค่เลทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวแค่เลเอาเมนูง่ายๆมาฝากทุกท่านกัน เป็นเมนูผัดกะหล่ำปีหมูสามชั้นนะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราก็ดูวิธีการเลือกกะหล่ำปีหน่อยเนาะ กะหล่ำปีเนี่ยเลือกง่ายๆเลยค่ะ เราก็เลือกหัวที่ไม่ไม่เน่าไม่มีหนอนเจาะนะคะ แล้วเวลาจับเนี่ยกะหล่ำปีจะหนักๆนะคะ เราจะเลือกหัวที่เป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำมาหั่นชิ้นนะคะ กะหล่ำปีเนี่ยเราหั่นก่อนที่จะนำไปล้างน้ำทำความสะอาดเนาะ จากนั้นค่ะก็จะเป็นหมูสามชั้นค่ะ หมูสามชั้นที่มีติดมันหน่อยนะคะ ผัดกับกะหล่ำปีเนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะ มาค่ะ เมื่อเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะคะ ก็ตั้งกระทะให้ร้อน จากนั้นก็ใส่หมูสามชั้นลงไปรวนค่ะ สูตรนี้นะคะเราจะไม่ใส่น้ำมันนะ แค่เลจะใช้มันของหมูสามชั้นนี่แหละค่ะ แทนน้ำมัน เพราะว่าจะได้ไม่เลี่ยนเกินไปเนาะ หมูสามชั้นของเราก็มันเยอะแล้วนะคะ ก็ทำการผัดผัดรวนๆไปเรื่อยๆค่ะ รวนไปสักพักหนึ่งหมูก็จะเริ่มเกรียม ตัวน้ำมันก็จะเริ่มออกนะคะ นี่จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมลงไปผัดได้เลย ผัดให้หอมได้เลยจ้า นี่ก็ไม่ต่างจากเราใส่น้ำมันเนาะ อ่า หลังจากที่กระเทียมหอมแล้วนะคะ ก็ใส่กะหล่ำปีที่เราล้างน้ำทำความสะอาดแล้วก็สะเด็ดน้ำใส่ลงไปค่ะ
แรงแรง แรงเกินไป
ถัดไปค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำเปล่าสะอาดนะคะ ลงไปนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะเนาะ เอาแบบว่าน้ำคุกคิกคุกคิกกำลังพอดีค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำมันหอยนะคะ เดี๋ยวเราก็ปรุงรสชาติเลยเนาะ ใส่ฟ้าไทยลงไปค่ะ หรือว่าจะเป็นรสดีก็ได้ หรือจะเป็นผงชูรสก็ได้นะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ และในส่วนของรสชาติเนี่ยเราก็ชิมแล้วก็ปรับเพิ่มให้ได้ตามชอบ ขาดเหลือก็ใส่เพิ่ม ใครชอบน้ำตาลก็เติมเพิ่มได้นะคะ ผัดแค่พอกะหล่ำปีสลบแบบเนี้ยก็สามารถใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะน่ากินไหมคะ เมนูผัดกะหล่ำปีหมูสามชั้นแบบนี้ได้น้ำพริกกะปิอร่อยอร่อยกินคู่สักถ้วยหนึ่งนะคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ ยำน้ำพริกกะปิให้โซกๆแล้วก็ราดด้วยผัดกะหล่ำปี <laughs> อร่อยมากเลยทีเดียวค่ะ